ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง fromff เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแจกการตั้งค่ากันนะ ก็เป็นการตั้งค่าของสายไฮไลท์นะทุกคน ก็เราจะแจกพร้อม DPI เลยเนาะ โอเคนะทุกคน การตั้งค่าในวันนี้เนี่ยมันก็จะเอียงไปทาง realme มากกว่าเนาะ ไอ realme อันนี้ก็คือเป็นรุ่นโทรศัพท์นะทุกคน การตั้งค่านี้มันจะเอียงไปทาง โทรศัพท์รุ่น realme มากกว่าเนาะ แต่ว่า โทรศัพท์รุ่นอื่นๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ย้ำเนาะว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเคมา ก็มาดูจากการตอบสนองเลยเนาะ เราจะปรับอยู่ที่ 100 หมดเลยนะทุกคน ลำกล้อง sniper นี้เราปรับอยู่ที่ 80 เนาะ มุมมองอิสระก็ 70 นะ การควบคุม โอเค ตามนี้เลยนะทุกคนสำหรับปุ่มเนาะ ก็ปุ่มยิงเนี่ยเราจะปรับอยู่ที่ 100 เลยนะ ก็คือปรับสุดเลยเนาะทุกคน โอเคตามนี้เลย เก็บของอัตโนมัติเนาะ การแสดงผลกราฟิกเราปรับสุดเลยนะ ปรับตามที่สเปคโทรศัพท์ตัวเองไหวนะทุกคน อย่าไปปรับตามคนอื่นเนาะ ปรับตามที่ตัวเองไหวเนาะ โอเคตามนี้เลย ประมาณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า DPI กันบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูการตั้งค่า DPI กันเลยดีกว่านะทุกคน กดคำว่าระบบเนาะ แล้วก็ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยเนาะ โอเค อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างเราปรับอยู่ที่ 0.5 เนาะ แล้วก็ส่วนไอ้3ตัวเนี้ยที่วงกลมให้นะทุกคน เราจะปรับอยู่ที่ 0.5 หมดเลยเนาะ โอเคเนาะ ต่อไปความกว้างที่เล็กที่สุดนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น DPI เนาะ เดี๋ยวเราจะมาปรับกันเลยนะ ส่วน DPI ที่เราจะต้องใช้นะทุกคนก็จะอยู่ที่ 1,004 นะทุกคน 1,040 เนาะ 1,040 เลยประมาณนี้นะทุกคน พอปรับแล้วเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือมันก็จะเล็กเนาะทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเราเล่นเสร็จเราก็แค่มา ปรับกลับเป็นค่าเดิมเท่านั้นเองเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ